สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาว Dragonball Legends ทุกๆคนอยู่กับผม Mr. Legends วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบต่างๆของเกม Dragonball Legends กันนะครับผมเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่นเกม Dragonball Legends และยังงงๆกับระบบของเกมนี้อยู่นะครับผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ชมกันนะครับผมไปดูกันเลยครับ เราจะมาเริ่มกันที่ธาตุต่างๆในเกม Dragonball Legends กันก่อนนะครับผม โดยจะแบ่งเป็นธาตุทั้งหมด 7 สีนะครับผม สีแรกสีน้ำเงิน ชนะทางสีแดงแพ้ทางสีเขียว สีเขียวชนะทางสีฟ้าแพ้ทางสีม่วง สีม่วงชนะทางสีเขียวแพ้ทางสีเหลือง สีเหลืองชนะทางสีม่วงแพ้ทางสีแดง และสีแดงชนะทางสีเหลืองแพ้ทางสีฟ้านะครับผม ส่วนสีดำกับสีขาวเป็นธาตุพิเศษนะครับผม สีดำจะชนะทางทุกสีเลยทีเดียว แต่ยกเว้นสีขาวนะครับผม และสีขาวชนะทางสีดำและจะไม่แพ้ทางหรือชนะทางสีใดๆเลยนะครับผม ตัวละครที่เป็นสีขาวตอนนี้ในเกมมีแค่ชาลอตเท่านั้นนะครับผม ต่อไปผมจะพูดถึงการ์ดต่อสู้กันนะครับผม ในแต่ละใบจะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับผม เริ่มที่ใบแรกครับผม การ์ด Strike Art เป็นการโจมตีแบบระยะประชิด การ์ด Blast Art เป็นการโจมตีแบบระยะไกล การ์ด Special Skill ส่วนใหญ่เป็นการ์ดเพิ่มสถานะพิเศษ เพิ่มเลือดให้กับตัวเองหรือเพิ่มสถานะผิดปกติให้กับศัตรูนะครับผม การ์ด Special Move หรือท่าไม้ตายจะทำความเสียหายจำนวนมากให้กับศัตรู และการ์ด Ultimate Skill หรือท่าไม้ตายแบบพิเศษ มีเฉพาะบางตัวเท่านั้นนะครับผมจะทำความเสียหายใส่ศัตรูเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
Wow.
การ์ดใบสุดท้าย Awaken เป็นการโจมตีทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติ มีเฉพาะบางตัวละครเท่านั้นนะครับผม และยังมีเพื่อนๆหลายๆคนอยากรู้ว่า กะซองการ์ดต่างๆนั้นหามาจากไหน ซองการ์ดลายต่างๆในเกมนั้นนะครับผมสามารถหาได้จากการปลดล็อกเซนไค Awakening ถึงขั้น 3 นะครับผมให้กับตัวละครที่สามารถปลดล็อกเซนไค Awakening ได้ และยังมีแจกจากกิจกรรมภายในเกมด้วยนะครับผมมาถึงเรื่องที่ผู้เล่นใหม่หลายๆคนยังงงและยังไม่เข้าใจนะครับผมเกี่ยวกับ Z Ability และวิธีการจัดทีมว่าจัดทีมยังไงให้ Ability Bonus นั้นมันขึ้นมาเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังทีละส่วนนะครับผม เริ่มที่ Z Ability คือสกิลติดตัวที่จะมีผลอยู่ตลอดเวลา และจะมีผลกับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดรวมถึงตัวเองด้วยไม่ว่าตัวละครนั้นจะลงสนามหรือไม่ก็ตามนะครับผมขอแค่ได้อยู่ในทีม Z Ability ก็จะทำงานทันทีเลยนะครับผม
Wow.
โดยการกดดูก็กดที่หน้าตัวละครนะครับผมและไปที่ Show Detail และไปที่ Ability และกดมาที่ Z Ability นะครับผมก็จะแสดงให้เห็นแล้วว่าตัวละครตัวนี้มี Z Ability Tag กับ Character ตัวไหนบ้างนะครับผม ต่อไปการจัดทีม การจัดทีมนั้นจัดได้หลายแบบนะครับผมแต่ที่นิยมจัดกันมากที่สุด ก็คือจัดให้มีค่า Z Ability เสริมกันนะครับผมตามสีตามแท็กของตัวละคร เพราะเงื่อนไขของ Z Ability ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่ที่แท็กกับสีของตัวละครนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นทีม Future ที่ผมใช้เลยนะครับผม ทุกตัวละครมี Z Ability ที่คอยเสริมพลังให้กันจึงทำให้เปอร์เซ็นต์ของ Ability Bonus ที่บ่งบอกว่าตัวละครในทีมเสริมพลังกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมสำคัญมากๆเลยนะครับผมสำหรับการจัดทีมตัวละครที่มี Z Ability มาเสริมพลังกันได้นั้นสำหรับใครที่ยังดู Z Ability แล้วยังงงๆ ระบบเกมยังมีการจัดทีมแบบ auto ให้ด้วยนะครับผมจะทำให้เพื่อนๆสร้างทีมได้แบบอัตโนมัติจากแท็กและสีเลยนะครับผม
Wow.
พร้อมใส่ Equipment ให้อีกด้วยวิธีก็คือ เมื่อเราเข้ามาในหน้าจอจัดทีมแล้วกดปุ่มเลือกอัตโนมัตินะครับผม ก็จะมีตัวเลือกมาให้เราเลือก 2 อย่างนะครับผม โดยอย่างแรกจะทำการเลือกตัวละครตามแท็กและสีที่เราเลือกไว้นะครับผม และอย่างที่ 2ทำการสวมใส่ Equipment ให้กับตัวละครนะครับผม ระบบนี้น่าจะพอช่วยเพื่อนๆมือใหม่ได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับผม มาถึง Equipment กันแล้วนะครับผมที่ใครๆหลายๆคนบอกว่ามันช่างอัปเกรดติดยากซะเหลือเกิน วันนี้ผมจะมาสอนการอัปเกรด Equipment นะครับผมและสังเกตว่าอันไหนควรอัปเกรดหรือไม่ควรอัปเกรดควรขายทิ้งไปได้เลย เราจะมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง เริ่มกันที่ระบบอัปเกรด Equipment กันก่อนนะครับผม Equipment นั้นจะสามารถอัปเกรดได้ 2 ครั้งคือ อัพเพื่อปลดสล็อตช่อง 2 และ 3 นะครับผม ส่วนช่องที่ 1 จะมีมาให้อยู่แล้ว และ Equipment แต่ละอันต้องใช้ Rising Soul กับเงินในการอัปเกรด ซึ่งประเภทเงิน และจำนวนของ Rising Soul ก็ต่างกันอีกด้วยนะครับผม หากเพื่อนๆยังขาด Rising Soul ชิ้นไหนก็สามารถกดได้ที่ปุ่ม How to Get ได้เลย เพื่อดูว่าเราขาดอะไร และหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับผม ต่อไประบบ Equipment Awakening นะครับผม ระบบ Equipment Awakening คือการเพิ่มระดับของ Equipment ให้เป็นอีกขั้นหนึ่งทำให้ความสามารถของ Equipment ในช่องสล็อต1ถึง3ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ของที่ต้องใช้ในการเพิ่มระดับมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับผม อย่างแรก Memory เป็นเหมือนพิมพ์เขียวต้องใช้ 1 ชิ้นทุกครั้งในการเพิ่มระดับนะครับผม หาแลกได้ที่ Exchange Shop แล้วเข้าไปที่ Rush Middle ได้เลยนะครับผม และอย่างที่ 2 Fragment และ Rare Fragment นะครับผม หาได้จาก Exchange Shop แล้วเข้าไปที่ Rush Middle หรือได้จากการเล่นโหมด Ultra Space Time Rush ก็ได้นะครับผม สุดท้ายที่ต้องมีก็คือ Equipment การเพิ่มระดับนั้นจะต้องใช้ Equipment ชิ้นอื่นมาเป็นวัตถุดิบด้วย โดย Equipment ที่แสดงอยู่นั้นคือขั้นต่ำที่เราต้องมี ง่ายๆก็คือถ้ารูป Equipment เจาะจงไปเลยนะครับผมว่าเป็นตัวไหนเราก็ต้องใช้ตัวนั้นนะครับผม แต่ถ้า จะเป็น Equipment ที่ไม่บอกแต่จะบอกเป็นขั้นต่ำของเกรดเป็นเกรด B หรือเกรดอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เราก็เอา ชิ้นไหนก็ได้ครับผมที่เป็นเกรดนั้นขึ้นไปนะครับผม มาถึงระบบสุดท้ายที่ผมจะพูดในคลิปนี้กันแล้วนะครับผมเป็นระบบการ Re-Equipment ครับผมสำหรับ Equipment ที่เราอัปเกรดมาแล้วมันกากมากๆนะครับผมแบบว่าไม่พอใจอย่างที่เราหวังไว้นะครับผมโดยการ Re-Equipment นั้น ผมแนะนำให้สังเกตที่สล็อตช่องแรกว่ามันเป็นสีส้มหรือสีแดงไหม ถ้าไม่ใช่2สีนี้แนะนำขายทิ้งไปเลยครับ ไม่ควรจะรีให้เปลืองนะครับผม เพราะโอกาสขึ้น S กับ Z นี่ค่อนข้างยากกันเลยทีเดียว เรามาดูวิธีการ Re-Equipment กันดีกว่าครับว่าทำอย่างไร โดยเพื่อนๆกดที่คำว่า Remove Slot นะครับผม แล้วก็เลือก Equipment ที่เราต้องการจะรีมาได้เลยครับผม แต่ว่าจะลบได้แค่สล็อตช่องที่ 2 และ 3 เท่านั้นนะครับผม ใน Equipment นั้นเพื่อนๆต้องใช้เพชร และยังลบเมื่อเพื่อนๆลบ Equipment แล้วก็จะสามารถอัพใหม่ได้ทันทีเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความรู้ที่ผมนำมาอธิบายในวันนี้ อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นใหม่ได้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ผมคิดว่าคงจะช่วยให้เพื่อนๆมือใหม่ได้เข้าใจในระบบของเกม Dragonball Legends ได้มากขึ้น ไปอีกนะครับผม และขอให้สนุกกับการเล่นเกม Dragonball Legends นะครับผม ผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ